โอเคได้เวลาแล้วตัวที่สามในสิบเอ็ดอืมไม่มีตัวเลยโอเคเราพีจารณาโดนไปสองร้อยแปดสิบรอบนี้ขอยี่สิบนะ

ご主人様の身だ、赤根です。いいえ、今はご主人様のウサギさんと申し上げるべきでしょうか。うん。あ、レブリー。 なかなかモノガタのように。またスタジオが。はまりますえ、まだフィーナさん。まましは、マフィーナーマラさん。フーナーピ

アア連合学院お祭り運営委員会の朝ヒナフィーナン。みなさんをご案内します。メピクワンギャッ,ップルーメピクワンカー。 ชื่นใจทีนี้ก็เหลืออีกแปดอีกแต่ว่าแปดเออต่อเนื่องเลยดีกว่าจะก็เยิ้วโผสอง สามสี่สี่ปีอีกสี่ยาวไกลโอเคปาใจละ <laughs> ไปละ